สวัสดีครับกับพ่อผม Toze Channel นะครับ กับรายการ Thailand Max เที่ยวสุดขีดนะครับผม วันนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์ของห้างเซ็นทรัลนะครับผมอยู่ถนนเจริญกรุงเขตบางรักนะครับผม ไม่ไกลจากใจกลางเมืองนะครับผมใกล้ๆแค่นี้เองนะครับ ก็เริ่มมาก็มีภาพเลยครับเห็นไหมครับ สวยๆครับผมสวยๆนี่ครับ แล้วก็ตามผมมาเลยครับ มาต่อกันที่คนนี้ครับผม ก็คือคุณสำริดจิราธิวัฒน์นะครับนี่ครับ ชื่อเขาก็บอกอยู่ นะครับ แล้วก็คนนี้ครับผมคุณเตรียมจิราธิวัฒน์ นะครับนี่ใส่แว่นเลยนะครับ ผมเหมือนกับผมเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ มันมี จุดสนใจอีกมากมายหลายจุดเลยนะครับ ยังมีอีกเพียบเลยนะครับ ผมตามมาเลยครับ รูปนี้ก็สวยนะ โอ้ สุดยอด นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น location นะครับ เพียบเลยนะครับผม location สวยๆงามๆครับรอคุณอยู่ หลายสถานที่หลายสาขาเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นห้างครับเต็มไปหมดเลยครับ โอ้โห นี่ครับ ผมเดินแคทวอล์กให้เลยยังได้ นะโอ้โหสุดยอดจริง นะครับตอนนี้ก็เหมือนกับผมมาหลงอยู่ใน วงการหนังฝรั่งนะครับผมพวกวอลต์ดิสนีย์พวกอะไรเงี้ยเนาะนี่ครับวอลต์ดิสนีย์ครับผม นี่ครับโอ้โห นะ สุดยอดแล้วก็มีโวกมีอะไรด้วยนะครับเยอะแยะมากมาย นะครับ โอ้โหมีเป็นเข่งเลยนะครับผม รวมถึงบัตรนี้มีจำหน่ายแล้วที่ห้างเซ็นทรัลอ๋อนี่ครับ นี่ โอ้โหสุดยอด นะครับแล้วก็มีโฆษณาเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงเลอร์นะครับผม มาดเด็ดขาดมาดแรงเลอร์นะครับไม่รู้ตอนนี้ยังมีขายอยู่นะ ยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็บอกผมหน่อยแล้วกันว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจ นะอันนี้ก็เป็น เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับมีมานานมากๆแล้วนะครับ ก็ 25 ธันวาคมนี้เทศกาลของขวัญวันคริสต์มาสและปีใหม่เพื่อช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดตั้งแต่ปีเท่าไหร่24เลยนะครับผมโอ้โห24นี่นานมากนะตอนนี้ก็ปาไป40 ปี จะ40แล้วครับ เก่าจริงๆครับผม การันตีเลยว่าเก่าจริงๆนะมีตรงไหนอีกอ่ะเดี๋ยวตามผมมาครับ โหนี่เดินจะรอบชั้นแล้วนะ นี่โอ้โหอีกสักทีไหมครับนี่ ประวัติความเป็นมาอะไรต่ออะไรนะครับผมหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง รวมถึงนี่เลยครับ ซอโซ่ โอ้โหนี่เหมือนอังกฤษเลยนะครับ แล้วก็แก้วโอ้โห นะครับ ชนมากไม่ได้ <laughs> กลัวกระจกร้าวเดี๋ยวแตกแก้วจะแตกก่อน นะครับแล้วก็มีล้อเรือด้วยนะ ล้อเรือนี่ล้อเรือ แล้วก็แบงค์ของฮอลลีวูดโอ้โหเก่าจริงๆอันนี้ ไม่รู้ยังมีขายอยู่ไหมนะครับ ใครรู้บอกผมด้วยแล้วกันสบู่ซินทอลสบู่ไลฟ์บอยโอ้โหคอลเกตก็รุ่นเก่าด้วยนะครับตอนนี้ นะครับผมแล้วก็มีคลิปวิดีโอนะครับรถรางนะครับผมนี่อยากให้ดูนิดนึงให้ดูนิดนึง นะครับ นี่ครับผม ห้างเซ็นทรัลโอ้โหสมัยก่อนเลย นะครับ เก่าจริงๆแล้วก็วิเวียน ไมเออร์นะครับ and Iconic Self Portrait โอ้โหเก่าจริงๆครับแล้วก็ อันนี้ก็นี่ครับ นี่เจริญกรุงนะครับผม สุดยอดจริงๆมีสองฝั่งเลยนะ สองฝั่งเลยนี่ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมครับ เพื่อนๆคงเห็นกันแล้วใช่ไหมนี่สองฝั่งเลยนะครับแล้วก็นี่ value and philosophy มูลค่าและปรัชญานะครับผม ไม่มีผลอะไรข้ามไปทีนี้มาดูคลิปครับ นี่ครับรถรางวันสุดท้าย นะครับ โอ้โห วิ่งให้บริการแถวป้อมมหากาฬด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆ คือเก่ามากๆตอนนี้ไม่มีวิ่งแล้วนะครับอย่าคิดว่าวิ่งนะไม่มีแล้วนะ ไม่มีให้บริการแล้วนะครับ เขามีภาพย้อนอดีตให้คุณผู้ชมได้ดูเท่านั้นเองนะครับ <coughs> นะโอ้โหนี่จริงๆยังมีอีกหลายจุดนะเนี่ย ไม่รู้จะเมื่อไหร่จะมาถึง <laughs> รอดูอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โห ยอดจริง นะครับนี่ครับผ่านวัดด้วยนะครับ โอ้โหวัดอะไรที่ผมไม่แน่ใจนะไม่วัดพระแก้วก็วัดโพนี่แหละ นะครับชั้นในของเขตกรุงเทพมหานคร นะครับ นี่ครับแล้วรถนี่ก็วิ่งเหมือนกันเลยนะเขาเรียกว่าได้ทั้งสองอันเลยนะครับโอ้โหถ้าจะเปิดฉากให้ดูเลยทีเดียว นี่ครับโอ้โหเน้นๆครับเน้นๆ เก็บเต็มๆครับทั้งสองภาพ ทั้งสองวิดีโอเลยนะครับ โอ้โห จุใจกันไป นะครับมีอีกไหม อ๋อใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว โอเคก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวมาจบไปที่ตรงนี้เลยแล้วกันครับผม ฉากแดงๆตรงนี้ครับ